ช่องพี่คอกกะดีเนี่ยเพิ่งติดตามเมื่อกี้นี่เอง มีวิดีโอใหม่ด้วย อะไรนี่เออ อืมวิธีเล่าไข่ มิสเอกสองพันยี่สิบอะไรเนี่ย เดือนห้าเด็กหนุ่มทำสัญญา ข่าวเมื่อวานนี้เมื่อสองวันนี้เองเหรอ เดี๋ยวเมื่อวานนี้นี่หว่าวันนี้วันนี้อ้าวสองวันนี้แล้วถูกแล้วนี่หว่า ไอ้ไหนดูหน่อยสิต่อจากนั้น และต่อจากนั้นในไม่กี่นาทีนี้เริ่มวิดีโอได้ ก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้เรามาทำรายการข่าวครั้งนี้เพราะมีดราม่าเกี่ยวกับเกม เกมอีกแล้วเหรอ เกมใช่ไหมใช่ครับ ตามช่วยรับเออรายการนี้ต่อต่อจากผมด้วยนะครับ เพราะคุณเป็นคนหน้าที่หาหางาน โอเคนะขอบคุณ กูไม่ว่างกูบอกแล้วกูไม่ว่าง เออ รายงานใหม่นะคะก็ คุณดำไม่พร้อมที่จะหางานให้กับเรานะงั้นผมจะสรุปเองแล้วกัน มีเด็กหนึ่งคนในประเทศไทยนี่นะครับ ตายเพราะเกมจริงเหรอ จริงเหรอ ต้องขอบคุณโซดราม่าครับซึ่งทำให้เรารู้เหตุการณ์นี้ ก็ เกี่ยวกับเด็กบูชาซาตานซึ่งเขาก็อ้างว่าเกม ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา เกมเหรอ เกมเหรอเกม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  มึงแรปเป็นเพลงเลยเนาะให้ตายเหอะ ล็อบแรปเป็นเพลงเลยตายเหอะ ช่างเหอะ มามาสู่ดราม่าเคยดูก่อนนะครับผม ก็โอเคนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในกับผู้ตัดต่อนะ ซึ่งเขาหา ของพวกนี้มาให้ครับเกี่ยวกับข่าวเด็ก กรีดแขนผูกคอตายขายวิญญาณให้กับซาตาน และทางข่าวเขาอ้างว่าเป็นเพราะ Roblox ซึ่งเขาอ่านแบบนี้ครับ R O Block หนึ่ง ได้ครับ R O Block หนึ่ง งั้นฟังรายละเอียดต่อเลยนะครับ นี่คือข้อมูลจากการค้นหา ของไทยรัฐทีวีนะก็ไปดูนะเพราะนี่คือต้นข่าวของทั้งหมดอะ ก็ นี่คือประวัติการค้นหาของผู้ เอ่อฆ่าตัวตายนะ ซึ่งมีทั้งเอ่ออะไรทั้งหลายอย่างนะและโดยเฉพาะ นี่ครับ นี่ครับคุณเห็นไหมครับ ขายวิญญาณไม่ดิขายวิญญาณ โอ้พระเจ้า เขาดูอันนี้ในห้อง หรือผมลืมบอกข้อมูลของเขาไปฮะเขาตามที่แม่เขาบอกฮะเขากักตัวอยู่ในห้องเล่นเกมทั้งวัน ผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเขาดูไอ้พวกนี้อยู่ขายวิญญาณตามที่เรารู้นะเขาขายวิญญาณกับซาตานด้วย เอามีดเฉือนแขนตัวเองและเอาเลือดเขียนเป็นรูป รูปซาตานนะฮะ ใช่ครับ ไม่ใช่ดิรูปดาวแล้วมีวงกลมอยู่ด้านนอกใช่แล้วครับ เราจะมาดูรายละเอียดกัน ต่อนะ ใช่แล้วครับ คุณเห็นตรงนี้ครับ ขายวิญญาณให้กับซาตานที่มันเขียนว่าขายวิญญาณนั่นแหละครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละ ให้ตายเหอะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมในห้องอ่ะเขาดูอย่างนี้เหรอ ไม่น่าเชื่อเลย ผมไม่น่าเชื่อมาก นะครับต่อไปครับ นี่คือสัญลักษณ์ตามที่เขาบอกนะซึ่งเออน้องเขาเขียนแค่ เออด้านในกับรูปดาวแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้เขียนอะไรอย่างนี้นะ ก็ตามอะไรอีบูห้าตัว ซึ่งไงนะรูปมันเหมือนอะไรครับใช่ครับ หน้าของซาตาน ใช่เลยครับผม อย่างแรกต้องมีรูปหัวแพะนะครับใช่ครับตามที่เขาบอกเลยต้องมีรูปหัวแพะก่อน ต่อไปนะ รูป เออวงกลมทั้งหมดนะหมายถึงทั้งหมดก็คือความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จและพลังอำนาจ ทางนักข่าวเขาอ้างว่าการที่เขาเล่นเกม Roblox ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสร้างตัวละคร ผมก็ถามเถอะเขาคิดยังไงเขาลองเล่นหรือยังฮึมันมีตั้งหลายแบบนะครับ ทั้งเอาชีวิตรอดเออขายของอะไรประมาณนั้นแหละ ต่อไปนะ มาดูวันเหตุการณ์กันเลยครับ วันที่สามสิบเมษายนหกสามเออ ก่อนที่เขาจะทำการฆาตกรรมนะเออตัวเองนะไม่ใช่ฆาตกรรมพ่อแม่นะน้องขอโทรศัพท์พ่อและแม่ไปลบข้อมูลทั้งหมด และตามข้อมูลที่ยินมาเขาขอทั้งข้อเออใบข้อมูลใบประชาชนของตัวเองไป ทำลายทิ้งครับแล้วทั้งในคอมพิวเตอร์เขาก็ทำลายทุกอย่างเลยนะฮะ ใช่ครับทุกอย่างเลยข้อมูลนะไม่ใช่ของแล้ววันที่สองพฤษภาคมหกสามเออเขามากอดแม่ว่าบอกรักแม่มากแล้วก็ขอชุดสีขาวอ้างว่าไปทำสมาธิ ในห้องแม่ก็คิดว่าเออออกจากเกมแล้วโอเคโอเคอย่างนั้นก็ให้ไปแล้วผู้ตายก็ออกนอกบ้านไปตัดผมนะฮะผม ใช่ครับไปตัดผม วันที่สามพฤษภาคมหกสาม ในวันที่ผู้ตายตายนะครับผู้ตายเก็บตัวอยู่ในห้องและผูกคอตายในนั้น ใช้ใช้เลือดเขียนสัญลักษณ์ซาตานตามในรูปนี้แหละ ใช่ครับ ตามเหตุการณ์คือแม่เขาอะ ไม่รู้เป็นอะไรแบบว่า กังวลใจว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเลยก็บอกไอ้พ่อ นี่ทำงานอยู่นะ ไปดูที่ห้องซิว่า เออเขายังอยู่หรือเปล่าเขาเป็นอะไรบ้างไหมไปปุ๊บอ้าวตายแล้วให้ตายเถอะ ต่อไปนะครับผมต่อไป เออ และดราม่ามันมาถึงตรงนี้นะครับ ใช่นะครับ ตรวจสอบในคอมพิวเตอร์ของเขาพบ ไอ ดี เกมเกี่ยวกับเออเลือดซาตานจำนวนมากส่วนใหญ่ในเกม R O Block หนึ่ง นี่ครับ R O Block หนึ่ง ตามที่เขาบอกอะเขาไม่รู้เลยเหรอ เขาไม่รู้เหรอว่า R O Block มันไม่ใช่อ่ะเขาอาจจะเขียนผิดก็ได้ มันชื่อว่า Roblox เข้าใจไหม Roblox ถ้าใครเป็นข่าวของเออเป็นพนักงานข่าวของไทยรัฐทีวีบอกด้วยว่ามันเป็น Roblox ไม่ใช่ R O Block หนึ่งโอเคโอเคไหมโอเค นี่คือภาพเหตุการณ์จากเออข่าวไทยรัฐทีวีนะครับผม
ในลิ้นชักโต๊ะคอมพิวเตอร์ ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ ยังมีกระดาษเขียน ไอ ดี เกมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเกม อาร์ โอ Block วัน นะซึ่งเกมนี้เขาบอกว่าจะเป็นการสร้างตัวละคร ที่จะต้องไปเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มีการพบปะพูดคุยกับคนที่เล่นเกมด้วยกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่น้องเขาไปคุยกับคนที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ยเขาคุยกับใคร แล้วคุยเรื่องอะไร เด็กวัยรุ่น
ตามนั้นเลยนะ ใช่แล้วครับ มันก็แปลกเหมือนกันนะ ที่พนักงานเขารายงานกันอย่างนั้นอ่ะ เออ ต่อไปนะฮะ นี่เกี่ยวกับเออตอนหลังจากงานศพนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา แล้วพูดกับตัวเอง แล้วพูดกับเออแม่เขาว่า หนูขอโทษค่ะ เออ เขาก็คิดว่านี่คือดวงวิญญาณของลูกชายของเธอ มาขอโทษ เออนะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งตามสัมภาษณ์คือ ตามสัมภาษณ์คือผู้หญิงคนนั้น เขานั้น เออแบบว่า ที่เขามาขอโทษเนี่ยเขารู้สึกแปลกนะฮะ เหมือนแบบว่าเวลาเล่าเรื่องเรื่องนี้กับเออพวกใครก็ไม่รู้นะที่โรงเรียนเขารู้สึกแน่นอกหรืออะไรก็ไม่รู้นะซึ่ง ก็เราอธิบายไม่ถูกอ่ะก็ไปดูข่าวเองนะฮะเพราะ เรารายงานเราเป็นข่าวเออพนักงานข่าวกระจอกกระจอกเอาเอาข่าวจากที่อื่นมารายงานบลาบลาบลาประมาณนั้นนะฮะ เจ้า เขาบอกว่าขอโทษ เขาคิดว่า เขาเออวิญญาณของลูกเขาอ่ะกลับมาขอโทษ ผมคิดว่าที่เขามาขอโทษเพราะอะไร ก็ไม่รู้แหละครับ เขาอาจจะมาขอโทษเพราะว่าทำลายหลักฐานยังไม่หมดสิ้น เขาอาจจะขอโทษคนในงานที่แบบว่าเล่นเกม Roblox ด้วยนะ แล้วขอแล้วขอโทษที่เขียนตัวอักษรผิดกลายเป็น อาร์ โอ Block หนึ่ง ประมาณนั้นนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ แต่ว่า แต่ว่าเหมือนว่าถ้าจะจบข่าวกันเลยดีกว่านะ ก็ ก็ งั้นก็ปิดข่าวด้วยกันนะผมทั้งวิดีโอทั้งอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็อยู่ด้านล่างคลิปด้านครับผม